ลุยเกิง วันนี้ไปไหน
ไปวันไหน
ป้าป้าโดลี วันนี้ไปไหน
ตลาดปลาโออะไร
ตลาดปลาโออะไร
วันนี้เราจะไปตลาดปลาโออะไรกันนะคะ
วันไหน
เอ้ย
ฮัลโหลเจ้า สวัสดีจากประเทศเจแปน วันนี้อากาศดีสดใส 27 องศา เนื่องด้วยวันนี้หนุ่มน้อยสุดหล่อของเราอยากกินไข่ปลาอิกุระ แล้วหม่าม้าก็อยากกินหอยนางรมสดๆ อาหารทะเลสดๆ ต้องมาที่นี่ นากามินาโตะ จังหวัดอิบารากิเคน ประเทศเจแปน สูดูสิ หอยลายมันยังไม่ตายเลย ฤดูหอยหรือเปล่าเนี่ย เดินไปทางไหนก็มีแต่หอย หอยสังข์ โฮตาเตะ อู ใหญ่มาก หอยนางรมก็มี ก็มา ใหญ่มาก ปลาสำลีทะเลทำน้ำยาป่านะ แซ่บ ไอ้ปลาสีแดงเนี่ย ปลาไทยทำแทนปลานิลได้ กุ้งหวานก็จัดมาหนึ่งแพ็ค ช่วงนี้ปลาไทยคุโรไดเนี่ยก็จะราคาถูกมาก ตัวใหญ่มาก ไอ้ปลายาวๆ เนี่ย ปลาทะเลน้ำลึกใช่ป่ะทุกคน เบบี้โฮตาเตะ สูก็เอามากินกันเนาะ ฮอกไกโดโฮตาเตะคือถูกมาก หนุ่มน้อยสุดหล่อลาวอินโดอยากกินปู เอาตัวเล็กไปก่อนนะลูก หม่าม้ามีปัญญาซื้อให้แค่ตัวเล็กๆ ตัวใหญ่ๆ เอาไว้รอหม่าม้าถูกหวยกันนะลูก มันยังไม่ตายเด้อสูปู นี่ไงหอยนางรม ถูกใจฉันที่สุด คนต่อคิวเยอะมาก โอ้ อย่างใหญ่ อย่างแซ่บ หวาน อร่อย เต็มปากเต็มคำ เยี่ยม ขออภัยในความพูดไทยปะแลด ลุยบอกขอลองหน่อย หอยนางรมครั้งแรกของลุย ดูดเข้าไปเต็มปากเลยค่ะ แซ่บว่าซั้น หนุ่มน้อยสุดหล่อลาวอินโดของเราอยากกินข้าวอิกุระด้งว่าซั้น ไปสิลูก มาถึงถิ่นอาหารทะเลสดๆ จะไม่เข้าร้านนี้ได้ยังไง น้องลุยก็สั่งมาเลย ข้าวอิกุระด้งจุกๆ อร่อยแซ่บๆ สดๆ ส่วนป๊าป๊าโดริกุ้งชุบแป้งทอด ส่วนมาม้าไคเซ็งด้งข้าวหน้าปลาดิบ ตั้งใจอยากกินข้าวหน้าอูนินะ แต่หมด เฮ้ย เธอมาช้าไป เจ้าของร้านกล่าว ข้าวหน้าปลาดิบเป็นอาหารญี่ปุ่นที่แอมชอบที่สุด วันนี้นะคะที่ตลาดปลาโออะไรนะ มีทัวร์ไทยลงด้วย คนไทยเต็มเลยค่ะ ทานข้าวอิ่มแล้ว ซื้อของเต็มรถแดงแล้ว กลับบ้านกันค่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้พี่เลียวตาไม่ได้มาด้วยนะ พี่เลียวตาไปเที่ยวกับเพื่อน หรือว่ากับสาวก็ไม่รู้